เล่าเคสซ่อมกันต่อนะครับผมฟังเพลินๆนะครับผมอ่าตัวนี้ลูกค้าอยู่ที่ชลบุรีนะครับผมอำเภอเมืองชลบุรีเดินหน้าถอยหลังได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับผมก็ช่างเราก็ได้ทำการตรวจเช็คก็อย่างที่เห็นนะครับผมก็เป็นรุ่น ADJ Full นะครับ หนึ่งจุดห้า ตัน สาม เมตรนะครับอ่ะเนี่ยอย่างลูกค้านี้หมดประกันแล้วนะครับผมก็นานแล้วแต่ก็มีปัญหาเราก็ซ่อมให้ได้ครับผมไม่มีปัญหาไม่ใช่ขายแล้วทิ้งนะครับผมซื้อไปแล้วจะใช้อะไรซ่อมได้หมดนะครับอ่าช่างก็ตรวจเช็คว่ากล่องควบคุมแปรงขั้วหางปลาของเก่ามันรวนแล้วนะครับผมก็แปรงถ่านใส่มอเตอร์สายไฟขาดชำรุดก็ต่อกันใหม่ไล่กันใหม่สาเหตุเกิดจากถ่านในมอเตอร์หมดเสื่อมสภาพทำให้มอเตอร์วิ่งช้าลงและลูกค้าฝืนใช้งานไปจนทำให้กล่องควบคุมช็อตนะครับผมก็เหมือนที่ผมแจ้งครับถ้ามันมีอาการอะไรผิดปกติแม้จะจะนิดจะหน่อยหรือว่ามันแปลกๆนะครับผมว่าหยุดรถแล้วถ่ายวิดีโอส่งเข้า ไลน์ Service MultiX ได้เลยนะครับขอให้แค่เปลี่ยนบางทีเปลี่ยนแค่แปรงถ่านเนี่ยนิดเดียวเองไม่ไม่กี่ตังค์นะครับไม่ต้องมาถึงกับขั้นต้องเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่ให้มันเยอะแยะเลยนะครับรวมไปถึงรถโฟล์คลิฟต์ด้วยถ้าเกิดมีเสียงผิดปกติสักนิดสักหน่อยหยุดรถเลยครับแล้วก็ถ้าความร้อนขึ้นยิ่งควรหยุดรถเลยไม่งั้นนะโอ้โหงานยาวงานบานแน่นะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยครับผมไม่ว่าจะลูกค้าจะเป็นตัวเล็กตัวใหญ่อะไรยังไง MultiX เราขายแล้วเรามีประกันหลังหมดประกันเรารับผิดชอบต่อนะครับผมเรื่องราคาเรื่องอะไรเรื่องอะไรค่าชงค่าช่างเราก็ลดให้เป็นพิเศษทุกอย่างนะผมอยู่กันไปนานๆครับผมไปกันเรื่อยๆเนาะขอบคุณครับ